สามนักษัตริย์หมดเดือนนี้ไปแล้วนะคะ ดวงเปลี่ยนดีขึ้นนะคะ ใจเย็นๆอดทนอีกนิดนึงนะคะ ชีวิตของคุณจะดีแบบงงๆ พลังของดวงดาวโคจรเคลื่อนออกแล้ว เรียกว่าฟ้าเปิดทางนะคะ รวยรับหน้าหนาวจะเป็นใครบ้าง วันนี้มาดูกันนะคะสำหรับปีกุลจากที่เคยดูกล้างด้วยเงากรรม เงาร้ายๆกำลังจะจางหาย แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ส่องแสงมาหานะคะ ดวงชีวิตของคุณช่วงนี้บอกเลยนะคะว่าดีขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ ที่ผ่านมามีอุปสรรคมีปัญหาชีวิตไม่ราบรื่นนะคะ แต่หลังจากพ้นสิ้นเดือนนี้ไปแล้วนะคะ ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายตั้งหลักตั้งตัวได้นะคะ การเงินคล่องการงานวิ่งเข้ามารวมถึงโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ และจะมีข่าวดีกับบุตรบริวารเรียกว่าดวงดียกระดับปังเกินต้านนะคะสำหรับคนที่เกิดปีมะเมียนะคะ ตลอดทั้งเดือนนะ โดนแบบทดสอบหลายรูปแบบทำให้กังวลใจมีความหวาดระแวงทำให้คิดมากนะคะ อดทนอีกไม่นานนะคะ พ้นเดือนนี้ไปแล้วเนี่ยดวงของคุณจะเปลี่ยนนะคะ พลังงานดวงดาวดีๆกำลังเคลื่อนไหวนะคะ หนุนการเงินและโชคลาภ ใครที่ลงทุนอะไรไว้จะได้คืนทุนนะคะ ลูกหนี้เก่าๆ ลูกค้าเดิมๆ จะมาเคลียร์หนี้ที่เคยค้างนะคะ ของหายจะได้คืนและที่สำคัญนะคะ ใครที่คิดร้ายสิ่งไม่ดีจะสะท้อนกลับหาเขาเอง ศัตรูแพ้ภัยอย่างแน่นอนนะคะ ผู้ที่เกิดปีละกาชีวิตของคุณเหมือนกับมามีไฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ จังหวะชีวิตที่ผ่านมาเหนื่อยมาก แบกภาระทุกรูปแบบต้องรับผิดชอบในหน้าที่มากขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากหมดเดือนนี้ไปแล้ว จังหวะดวงจะเปลี่ยนพลังของปีละกาจะหนุนดวงนะคะ มีเกณฑ์เซ็นสัญญา รับเงินรับทรัพย์นะคะ ความสำเร็จหนุนดวงจากที่เคยติดขัดจะเป็นดวงเปิดทรัพย์นะคะ เปิดเส้นทางชีวิตให้กับคนปีลังกายืนหนึ่งแบบจัดเต็มนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณครูพี่พรด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ รับผลคำทำนาย ขอให้เป็นจริงดังคำทำนายสาธุค่ะ